ณสถานที่ก่อสร้างคอนโดมิเนียมซึ่งอยู่ในซอยลึกแถบชานเมือง สามารถทำงานเป็นช่างก่อสร้างที่ไซต์งานนี้เดิมทีเขาทำงานโรงงานแต่พอเกิดโรคระบาดโรงงานต้องปิดตัวลงเขาตกงานอยู่หลายเดือนจนในที่สุดก็ได้มาทำงานตามคำแนะนำของญาติ หลังเลิกงานสามารถมักจะไปฝากท้องที่ลานลาป้าแจ๋วรสมือป้าแจ๋วพอกินได้แต่ปริมาณกับราคานั้นพอเหมาะกับรายได้ของเขาที่สำคัญร้านของป้าแจ๋วเปิดให้บริการตั้งแต่หัวค่ำไปจนถึงยำรุ่ง ช่วงนี้ที่ไซต์งานเกิดปัญหาการก่อสร้างล่าช้าคนงานที่เหลือเลยต้องรับงานหนักขึ้นสามารถก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยมานั่งบ่นให้ป้าแจ๋วฟังระหว่างกินข้าว
งานก็เยอะแยะดันลดคนงานอีกพวกที่เหลือก็ทำงานกันตายเลยสิ
มีงานดีกว่าไม่มีงานนะ
ก็จริงนะป้าผมน่ะไม่อยากตกงานเหมือนคราวก่อนแล้วละเหนื่อยจังเลยแต่ได้เงินเพิ่มก็ก้มหน้าทำงานไป
ดีแล้ว เอ้า วันนี้ป้ามีของเด็ดมาให้ลอง
อะไรอะป้าไข่มดแดงเหรอ
อู้ยเด็ดกว่านั้นอีก ซอยจุไง สูตรพิเศษกินแล้วรับรองหายเหนื่อย
จัดมาเลยป้า เอาด้วยป้าฉลองน้ำมันลดราคากันหน่อย
เสียงจากหลังวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้านหลังขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหลังเรียนจบและหางานทำไม่ได้แม่เลยถอยมอเตอร์ไซค์มือสองให้หนึ่งคันส่วนค่าเสื้อวินที่แพงลิบลิ่วไม่มีปัญญาจ่ายต้องเช่าเสื้อเอาจากเจ้าของวิน
ผมละเหนื่อยจิตจังเลยพอโควิดเริ่มซาคนก็เริ่มออกไปทำงานรายได้กลับมาเริ่มดีขึ้นแต่ว่าดันเกิดสงครามจนได้น้ำมันก็แพงโคตรๆอีกกำไรหายหมดเลย
อะไรกัน ไหนเขาว่าวิ่งวินรายได้ดีไม่ใช่เหรอ ได้วันละเป็นพัน
ก็ต้องวิ่งแต่เช้ายันดึกนี่ไงไม่ขยันไม่มีทางทำได้หรอก
เฮ้ย เหมือนกันทุกอาชีพ เมื่อไหร่จะมีเสี่ยรวยๆเอาหนูไปเลี้ยงมั่งอะหาเงินเหนื่อยจะแย่ละ อาป้า วันนี้มีอะไรเด็ดๆหนูขอที่หนึ่ง ได้เลยได้เลย รอเดี๋ยวนะ ป้าทำซอยจุให้กิน ให้ไวเลยป้า หนูหิวมาก
ดาวสาวบาร์พูดอย่างอ่อนแรงเธอทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่บาร์หน้าปากซอยเลิกงานเธอก็จะแวะมากินข้าวที่ร้านป้าแจ๋วเพราะหวังจะได้เจอลูกชายของป้าแจ๋วที่นานๆจะมาช่วยแม่ขายอาหารสักที ป้าแจ๋วเดินไปทำอาหารให้ลูกค้าก่อนยกมาเสิร์ฟให้กับหนุ่มสาวทั้งสามอาหารในจานคือเนื้อสดๆและชิ้นขนาดกำลังดีสามารถเปิดกระติบข้าวเหนียวจกชิ้นเนื้อในจานและจิ้มแจ่วจนชุ่มก่อนเอาเข้าปากตามด้วยผักสดเคี้ยวกล้วมๆน่าอร่อย ดาวใช้ตะเกียบคีบชิ้นเนื้อเอาไปกวัดแกว่งในน้ำจิ้มแจ่วก่อนวางลงบนผักและเอาเข้าปากเคี้ยวไปซีดปากไปด้วยความแซ่บส่วนหลังมองเนื้อสดในจานอย่างลังเล
อ้าวไม่กินเหรออร่อยนะ
มันไม่สุกอะป้า
ลองกินดูแล้วจะติดใจเชื่อป้า ลูกผู้ชายอย่าป๊อตหน้ากินโลด
แมนแมนแซ่บอีหลีเด้อกินจังซี่เบิงเบิง
สามารถซึ่งนั่งโต๊ะข้างๆสาธิตวิธีกินให้หลังดูหลังลองทำตามทันใดที่ซอยจุตกเข้าไปในปากรสขมซ่านแผ่ไปทั่วลิ้น จนหลังแทบจะคายทิ้งแต่ทว่าความหวานและความนุ่มอร่อยของเนื้อยับยั้งเอาไว้ทันเขาเคี้ยวเนื้ออย่างช้าๆก่อนกลืนลงคอและเงยหน้ามองป้าแจ๋ว
โอ้โหอร่อยอะป้า ไม่เคยกินเนื้อสดๆแบบนี้เลยอะ เป็นไงบ้างเรา รู้แบบเนี้ยกินตั้งนานแล้วใช่ไหม ใช่เลย
ชอบก็บอกต่อนะป้าจะได้มีลูกค้าเยอะๆ
หลังจากที่ทั้งสามได้กินซอยจุพวกเขารู้สึกว่ามีพลังหายเหน็ดเหนื่อยแถมสมองก็โล่งโปร่งสดใสหลังตื่นไปวิ่งวินรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่ไก่โห ส่วนสามารถไปทำงานควงกะได้สบายๆไม่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหมือนเคย ดาวก็ไม่น้อยหน้ากลับมาถึงห้องพักก็หลับสนิทตื่นมาตอนบ่ายเตรียมตัวไปทำงานก็หน้าไม่บวมตาไม่โหลแบบคนอดนอน เธอรู้สึกสดชื่นแจ่มใสผิดไปจากเดิมนี่ซอยจุทำให้ร่างกายของพวกเขาดีขึ้นอย่างนี้เชียวเหรอ ตกดึกทั้งสามเลิกงานต่างก็ทยอยมานั่งที่ร้านของป้าแจ๋วสามารถมาถึงก่อนเขารีบสั่งซอยจุมากิน
ซอยจุหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งจ้ะป้า
ติดใจละสิ
ใช่เลยป้า วันนี้น่ะทำงานไปนึกถึงซอยจุไป เร่งอยากให้หมดกะไวๆนะ จะได้มากินอีก ป้าจ๋าเอาซอยจุกับข้าวเหนียวหนึ่งนะ
อ้าวนี่ก็อีกคนเมื่อวานยังแหยงๆไม่กล้ากินอยู่เลย
โหยก็มันอร่อยอะป้า เออ จริงด้วยนะ วันนี้หัวหน้าน่ะ สั่งขนปูนเป็นร้อยกระสอบเลย โอ้ยผมนี่ทำไปเรื่อย ไม่ต้องพักเลยป้า นี่ก็ทำคนเดียวเลยงั้นเหรอ ฮะเปล่าอ่ะ แต่ก็ทำเยอะกว่าคนอื่นนั่นแหละ
อ้าวมาแล้วมาแล้วกินให้อร่อยนะ
หลังจากสองหนุ่มกินอิ่มกลับไปดาวก็มาที่ร้านท่าทางของเธอวันนี้ดูเบิกบานไม่ทรุดโทรมเหมือนวันก่อนๆ
ป้าแจ๋วสุดสวยซอยจุยังมีไหมขอที่หนึ่งเกือบอดกินแล้วไหมล่ะทำไมวันนี้มาช้าจัง วันนี้มีแขกมาเหมาร้านจัดวันเกิดเพิ่งเลิกเนี่ยแต่ก็ได้ทิปเยอะเลยก็เลยมากินซอยจุซะหน่อย จัดไปเลยสิจ๊ะ
วันหนึ่งทั้งสามมาถึงที่ร้านพร้อมกันและสั่งซอยจุปรากฏว่ามีเหลืออยู่เพียงที่เดียวพวกเขาก็เลยนั่งล้อมวงกินซอยจุจานนั้นด้วยกันการแบ่งปันซอยจุกันในวันนั้นก่อให้เกิดมิตรภาพที่แนบแน่นในวงอาหารจานเด็ด และวันนั้นเองป้าแจ๋วก็ได้เปิดตัวลูกชายซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์และบอกกับทุกคนว่าจ๋ายลูกชายของแกคือคนที่คิดสูตรซอยจุ special นี้จ๋ายนอกจากจะเป็นว่าที่คุณหมอแล้วเขายังสนใจเรื่องการทำอาหารเป็นอย่างมาก
นี่คนคิดเมนูซอยจุเจ้าจ๋ายลูกชายป้าเองนะ ชื่อจ๋ายนี่เองทั้งเก่งทั้งหล่อเลยนะจ๊ะป้า เจ้าจ๋ายเนี่ยช่วยทำครัวมาตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะพวกเมนูเปิบพิสดารอาหารแปลกๆเนี่ยของถนัดเขาเลยแหละแต่ว่าคนแถวนี้ไม่ค่อยชอบกินก็เลยไม่ค่อยได้ขาย
อร่อยมาก ผมมากินบ่อยเลย เคยไปกินของเจ้าอื่นนะ แต่ก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่อ่ะ มีเคล็ดลับอะไรเหรอ บอกไม่ได้หรอกครับ มันเป็นสูตรลับเฉพาะน่ะ <laughs>
ตั้งแต่กินซอยจุสามารถรังและดาวก็ไม่เคยสั่งอย่างอื่นมากินอีกเลยพวกเขาคลั่งไคล้ในรสชาติของอาหารมาและแวะเวียนมากินแทบทุกวันวันไหนไม่ได้กินก็รู้สึกเหมือนเรี่ยวแรงหดหายไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ขายไปสักพักป้าแจ๋วก็ขึ้นราคาซอยจุเป็นราคาเกินครึ่งของค่าแรงหนึ่งกะของสามารถเลยทีเดียวแต่สามารถก็ยอมจ่ายเพื่อให้ได้กินทุกวัน เขารู้สึกว่าชีวิตจะขาดซอยจุไม่ได้เด็ดขาดเช่นเดียวกับรังและดาวพวกเขาติดซอยจุเหมือนคนที่ติดยาเสพติดเลยทีเดียว วันหนึ่งเป็นวันหยุดช่วงเทศกาลสามารถรังและดาวนัดกันมาที่ร้านป้าแจ๋วตั้งแต่หัวค่ำเพื่อกินซอยจุ แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อป้าแจ๋วไม่มีซอยจุขายในวันนี้
ทำไมล่ะป้า นี่หนูอุตส่าห์ไม่กลับต่างจังหวัดนะ ตั้งใจมากินซอยจุฉลองสงกรานต์ให้ชุ่มฉ่ำซะหน่อย เสียใจจริงๆ พอดีเนื้อหมดนะ
โถป้า แล้วทำไมป้าไม่ซื้อเก็บไว้เล่า เดี๋ยวผมวิ่งมอไซค์ไปซื้อเนื้อวัวให้ที่ซุปเปอร์ไหมล่ะป้า ตอนนี้ยังไม่ปิดนะ บิดแป๊บเดียวเอง
ดีๆ ให้ไวเลย ให้ไว ไม่ได้ไม่ได้ เนื้อซอยจุมันไม่ใช่เนื้อวัว ไม่มีขายในซุปเปอร์หรอก
อ้าว แล้วมันเนื้ออะไรอ่ะ พวกเนื้อสัตว์ป่าหายากเหรอ
ทั้งสามพยายามซักถามคาดคั้นอ้อนวอนสารพัดเพื่อให้ป้าแจ๋วทำซอยจุให้กินจนป้าแจ๋วไม่เป็นอันทำอะไรดีว่าวันนั้นลูกค้าอื่นแทบไม่มีเพราะส่วนใหญ่กลับต่างจังหวัดไปหมดสุดท้ายเมื่อปลอดคนป้าแจ๋วเลยยอมบอกสาเหตุที่ทำให้ไม่มีซอยจุให้กิน
เอาละเอาละนี่เห็นว่าเป็นลูกค้าประจำป้าไม่อยากจะให้เสียไปอะนะ จะบอกให้ก็ได้ว่าทำไมถึงไม่ทำซอยจุ เพราะว่าเนื้อมันหมดไงล่ะ โอ้ยจะบ้าตาย เรื่องนั้นน่ะรู้อยู่แล้ว แต่ไม่เข้าใจไง ไม่เข้าใจว่าทำไมป้าไม่ไปซื้อมา ตลาดก็มีออกเยอะ เพราะมันเป็นเนื้อมนุษย์ไง
เนื้อหมาก็ไปซื้อมาสิ ไม่มีขายหรือไงอ่ะ หรือว่าจะหาเชือดแถวนี้ก็ได้นะ
ไม่ใช่หมา มนุษย์ เนื้อมนุษย์น่ะ
หาอะไรนะ เนื้อมนุษย์ ก็เนื้อคนนะสิ เนื้อคน
เนื้อคน
หลังวิ่งไปอาเจียนที่หน้าร้านในขณะที่ดาวกับสามารถยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกนี่มันอะไรกันซอยจุที่พวกเขากินกันอย่างอร่อยอร่อยทุกวันทำมาจากเนื้อคนเหรอมันเป็นไปได้ยังไงทั้งสามรวบรวมสติกันอีกครั้งและนั่งคุยกับป้าแจ๋วอย่างจริงจัง ป้าแจ๋วบอกว่าเนื้อซอยจุ special ที่ทุกคนชอบทำมาจากเนื้อมนุษย์ที่ลูกชายแอบเอามาจากห้องเก็บศพจ๋ายจะเลือกสรรส่วนที่ดีและอร่อยที่สุดจากเนื้อศพอย่างน่องติดสะโพกอกหัวใจจากศพที่แข็งแรงมีมัดกล้ามส่วนน้ำจิ้มแจ่วก็ผสมน้ำยาดองศพสูตรพิเศษเพิ่มความแซ่บนัวให้กับอาหารแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีศพใหม่ๆเข้ามาทำให้ของขาดแคลนไม่มีทำขายนั่นเอง เมื่อป้าแจ๋วเปิดอกบอกที่มาที่ไปของอาหารแสนโปรดแทนที่ทุกคนจะโกรธไปแจ้งความหรือถอดใจเลิกกินกับเห็นอกเห็นใจป้าแจ๋วที่ขาดแคลนวัตถุดิบและเชิดชูจ๋ายให้เป็นปรมาจารย์ด้านอาหารเปิดพิสดารที่คิดค้นเมนูสุดล้ำนี้ขึ้นมาได้ รุ่งขึ้นสามารถไปทำงานขณะขึ้นนั่งร้านไปกับเพื่อนร่วมงานปรากฏว่าเพื่อนของเขาหน้ามืดวูบตกลงมาจากนั่งร้านซึ่งอยู่สูงถึง10ชั้นตายคาที่รถกู้ภัยรีบมารับตัวไปทันที ตกดึกสามารถนัดกับรังกับดาวมากินซอยจุรังกับดาวดีใจมากดาวถึงขนาดลางานมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เมื่อมาถึงร้านก็เจอจ่ายพอดีสามารถกับจ่ายสบตากันอย่างมีเลสไน
ว้าว วันนี้โชคดีจังเลย ดาวได้เจอทั้งหมอ แล้วก็ได้กินทั้งซอยจุด้วย
วันนี้แล่สดๆครับ เนื้อแน่น อุดมไปด้วยมัดกล้าม รสชาติน่าจะถูกใจใครหลายคนเลย
ว้าว ไปหามาจากไหนคะเนี่ย
ถามอะไรบ้าๆก็ต้องหามาจากห้องเก็บศพในโรงพยาบาลนะสิ ไม่งั้นจะเอามาจากไหนกัน ให้ไปฆ่าคนมาหรือไง ก็ต้องขอขอบคุณพี่สามารถเขาหรอกครับ ที่หาวัตถุดิบมาให้ พอดีวันนี้ที่ไซต์คนงานน่ะ มีคนตกตึกลงมาตาย มันเป็นแรงงานต่างด้าวด้วย ไม่มีญาติโยมที่ไหน หัวหน้าก็ไม่อยากให้เรื่องวุ่นวาย ก็เลยพามาหาหมอจ๋ายไง
สามารถเล่าความเป็นมาให้เพื่อนฟังแต่มันไม่ใช่ความจริงซะทั้งหมดเพราะความจริงในส่วนที่ไม่ได้เล่าก็คือสามารถผลักเพื่อนร่วมงานผู้โชคร้ายคนนั้นตกลงมาจากนั่งร้านเพราะความที่เขาอยากกินซอยจุมากจนทนไม่ไหวนั่นเอง ช่วงหลังๆมานี้ทางห้องเก็บศพเริ่มจับสังเกตว่ามีศพไร้ญาติหายไปทำให้จ๋ายไม่สามารถหาวัตถุดิบมาได้ง่ายๆอย่างเคยป้าแจ๋วก็เลยงดเมนูซอยจุไปก่อน ถึงแม้จะเข้าใจในเหตุการณ์แต่ความอยากกินมันเข้าครอบงำจนในที่สุดดาวก็จัดการกับความอยากนั้นด้วยตัวเอง ดาวหลอกล่อแขกที่มาเที่ยวเธอแอบวางยาแขกและพาตัวไปเชือดก่อนส่งศพต่อให้กับจ๋าย มื้อนั้นดาวได้กินซอยจุสมใจอยากแถมได้กินฟรีเพราะเป็นคนหาวัตถุดิบมาให้ หลังจากที่ได้ลงมือฆ่าคนดาวกับสามารถก็ถลำลึกในความชั่วการฆ่ากลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับพวกเขา ศพที่2 3ตามมาติดๆจากเพื่อนคนงานของสามารถและจากแขกที่มาที่ร้านของดาวนั่นเอง รังเริ่มคิดได้สำหรับเขาการกินเนื้อจากศพที่ตายแล้วมันก็ยังพอทนแต่การฆ่าคนเพื่อเอามาทำเป็นอาหารเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้เขาพยายามเตือนสติสามารถและดาวที่ตกเป็นทาสของอาหารและเป็นเครื่องมือหาเงินให้กับป้าแจ๋วและจ๋าย
ฆ่าคนน่ะมันผิดกฎหมายนะ
ทำเนียนๆไปตำรวจก็จับไม่ได้หรอก
แต่ว่ามันบาป ไม่ได้ฆ่าทิ้งทรัพย์หรือว่าฆ่าทิ้งเล่นๆนี่หว่าเราฆ่าเพื่อเอามาทำเป็นอาหารนะเหมือนพวกเสือไงเราเป็นนักล่าแบบนั้นไม่เรียกว่าบาปหรอก พวกแกมันบ้าไปแล้วฉันจะไปแจ้งตำรวจ
เอาสิแกก็เคยกินแกก็เป็นพวกสมรู้ร่วมคิดนั่นแหละตำรวจไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอก
ฉันยอมโดนจับดีกว่าปล่อยให้มีคนตายเพิ่ม
รังถูกฟาดอย่างแรงที่ท้ายทอยร่างของเขาทรุดฮวบลงที่พื้นสลบไปสามารถโยนไม้หน้าสามลงที่พื้นก่อนพยุงร่างไร้สติของรังเดินไปพร้อมกับดาว วันนี้ป้าแจ๋วปิดร้าน1 วันแต่ภายในร้านดาวกับสามารถนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารพวกเขารอชิมซอยจุสูตรพิสดารที่จ่ายคิดค้นขึ้นมาใหม่ ที่พื้นเบื้องล่างรังถูกมัดติดกับเสารอเป็นวัตถุดิบในอนาคตของป้าแจ๋ว จ๋ายยกซอยจุสูตรพิสดารมาเสิร์ฟด้วยตัวเองดาวกับสามารถลงมือกินกันอย่างอร็ดอร่อยทั้งสองกินซอยจุจนเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่น้ำจิ้มแจ่ว แต่ทันใดนั้นเองดาวก็รู้สึกแน่นหน้าอกปวดท้องราวกับถูกใครมาบิดลำไส้สามารถเองก็มีอาการไม่ผิดกัน ทั้งสองหงายหลังล้มลงที่พื้นดิ้นทุรนทุรายยังเจ็บปวดอาเจียนออกมาเป็นน้ำสีคล้ำเข้มเหมือนเลือดหายใจติดขัดแขนขาเกร็งตาเหลือกลานและขาดใจตายในที่สุด จ่ายกับป้าแจ๋วตกใจมากที่เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสามารถและดาวจากการปรับเมนูใหม่ แม่ลูกปรึกษากันว่าจะจัดการกับศพสองคนนี้อย่างไรดี
เราก็แล่เนื้อพวกมัน และเอามาทำซอยจุเหมือนเดิมไม่ดีเหรอลูก มีตั้งสองศพอย่างเนี้ย ขายได้เงินอีกแยะเลย
ไม่ได้หรอกแม่ เนื้อมันอาจมีพิษ เดี๋ยวคนอื่นกินไปเกิดตายขึ้นมาอีกล่ะ ผมก็ต้องเอาเนื้อพวกมันไปชันสูตรก่อน
จ่ายก็ไม่น่าคิดสูตรใหม่นี่ขึ้นมาเลย ดูสิ แม่เลยขาดลูกค้าสำคัญไปเลย
เอาน่าแม่ ลูกค้าเมื่อไรก็หาได้ แต่ที่สำคัญก็คือจะจัดการกับศพพวกนี้ยังไงก่อนดีกว่า
หลังซึ่งฟื้นคืนสติตั้งแต่ก่อนที่ดาวกับสามารถจะตายเห็นสองแม่ลูกกำลังเผลอเขาก็แอบแก้มัดและลุกขึ้นวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งไปทางครัวซึ่งเป็นทิศทางตรงข้ามกับที่สองแม่ลูกยืนอยู่ความรีบร้อนทำให้เขาสะดุดไปกระแทกกับเตาไฟย่างเนื้อถ่านร้อนๆกระเด็นไปติดผนังไม้ซึ่งเป็นแหล่งเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ไฟนั้นได้เผาผลาญไปทั้งตึกป้าแจ๋วกับจายหนีไม่ทันได้โดนไฟคลอกตายส่วนหลังได้รับบาดเจ็บจากไฟลวกอาการสาหัสแต่ต้องถูกตัดขาทิ้งไปหนึ่งข้าง และถึงแม้ตึกจะมอดไหม้ไปแต่หลักฐานที่จ่ายก่อไว้ก็ยังมีอยู่รวมถึงคำให้การของรังที่สารภาพกับตำรวจเพราะสำนึกในความผิดที่เขาร่วมกระทำเมนูอันน่าสยดสยองนี้จึงถูกเปิดเผยออกสู่โลกดิจิทัลที่แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีสูงส่งแต่จิตใจคนก็ยังคงมีความดิบเถื่อนแฝงอยู่และคอยบงการให้คน ตกเป็นทาสของมัน